สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Madalice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นะคะ เนื่องจากว่าอีเวนต์ครบรอบ สี่ ปีของฝั่ง Global อะค่ะ เขากำลังจะมาถึงแล้ว แล้วก็ skin ส่วนใหญ่ของตัวละครในนั้นนะคะ มันก็เป็นพวกชื่อดอกไม้นะคะ วันนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะได้ทำการไปหาข้อมูลของภาษาดอกไม้ในแต่ละ skin มาให้ทุกคนนะคะ ได้รับฟังกันนะคะ แต่เราก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเราเองอ่ะก็ไม่ได้มีความรู้รอบด้านเกี่ยวกับดอกไม้มากเท่าไหร่อะค่ะ แล้วก็เราขอจะไม่อิงมันจากคำอธิบายของ skin ในแต่ละ skin นะคะ หรืออิงตามเนื้อเรื่องของครบรอบสี่ปีของฝั่ง global อะค่ะ เพราะว่าตอนที่เราทำคลิปนี้อยู่อะค่ะ คือลูกแก้วมันยังไม่โผล่มานะ ดังนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราได้ทำการอธิบายหรือไม่ก็พูดตรงไหนอะค่ะ ได้ผิดพลาดลงไปอะค่ะ ก็ต้องขออภัยณคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ งั้นเราก็มาเริ่มกันที่ skin ขายก่อนเลยแล้วกันนะคะ ซึ่งก็คือ skin ของ Jack the Ripper ค่ะ Jack the Ripper Tuberose Tuberose หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือดอกซ่อนกลิ่นนะคะ ส่วนชื่ออื่นๆของมันก็จะเป็นพวกดอกลีลา ดอกซ่อนชู้ หรือไม่ก็ดอกรวงข้าวนะคะ มันเป็นดอกไม้สีขาวที่เป็นดอกเล็กๆที่มีกลิ่นหอมมาก โดยเฉพาะมันจะหอมช่วงในช่วงค่ำอะค่ะ จนถึงก่อนรุ่งสางเลย และมันก็จะมีความหอมในชนิดที่เรียกได้ว่า หอมจนสามารถกลบกลิ่นของสิ่งที่มันไม่มีชีวิตแล้วได้ค่ะ จนคนไทยในสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะชอบเอามาใช้อะค่ะในงานศพกัน ทำให้คนที่เขาได้รับดอก Tuberose นะคะในบางครั้งนะคะ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังโดนแช่งอยู่อะค่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน ในทางกลับกันนะคะ ดอก Tuberose มันก็ถูกเอาไปบูชาแล้วก็ใช้สำหรับการแก้เคล็ดด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางฝั่งอินเดียนี่ก็คือเขาจะยกย่องดอกไม้ Tuberose กันเลยค่ะ เนื่องจากว่ากลิ่นของมันแล้วก็ความงามของมันนะ แต่ถ้ามีใครถามเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าดอกซ่อนชู้นะคะ ก็มันน่าจะมาจากตรงที่ว่ากลิ่นของมันเนี่ยค่ะที่มันหอมมากค่ะ จนคนที่เขาได้กลิ่นอ่ะอาจจะเผลอตัวได้ง่ายๆเลยนะคะ ถึงขั้นที่ว่าเขาต้องมีการบังคับกันเลยค่ะว่าคนที่จะเก็บดอกไม้ชนิดนี้ได้ค่ะ เขาจะต้องเป็นสตรีที่แต่งงานแล้วเท่านั้นนะ ห้ามให้สตรีที่ยังไม่ได้แต่งงานเข้าใกล้หรือไม่ก็เก็บดอก Tuberose กันเป็นอันขาดเลยค่ะ ส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยแปลกใจแล้วนะคะ ว่าทำไมคนออกแบบอะค่ะ เขาถึงได้เลือกดอก Tuberose ให้กับแจ็คนะคะ โดยรวมแล้วเรามองว่ามันเหมาะมากเลยค่ะ ในส่วนของภาษาดอกไม้ของ Tuberose นะคะ มันจะมีทั้งความหมายที่ดีแล้วก็ความหมายไม่ดีปะปนกันไปนะคะ เพราะว่าทางต่างประเทศนะคะ เขามองว่าไอ้ดอกไม้เนี้ยมันเป็นดอกมงคล แต่พอมาไทยเรานะคะ มันดันกลายไปเป็นดอกไม้อัปมงคลเฉยเลยค่ะ ก็ถ้าแปลภาษาดอกไม้ของดอก Tuberose นะคะ มันจะแปลว่าการแอบรักใครสักคนหนึ่ง ความหลงใหล ความเสน่หา ความเย้ายวน การพลัดพราก การจากลา ความเศร้าหมอง ความอันตราย ความสุขที่แสนจะอันตราย แล้วก็การสิ้นสุดอายุขัยของชีวิตค่ะ เพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับดอก Tuberose นะคะ คือมันสามารถเอาไปทำอาหารหรือไม่ก็ทำเป็นยาสมุนไพรได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะนิยมเอามาทำเป็นน้ำหอมกันมากกว่านะคะ นอกจากนี้ดอก Tuberose หรือดอกซ่อนกลิ่นก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสุขที่แสนจะอันตรายอีกด้วยค่ะ ในส่วนของ skin นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เรามาต่อกันที่เครื่องประดับขายของแจ็คกันเลยดีกว่าค่ะ แจ็ค The Ripper Scale Insect จริงๆแล้วชื่อของเครื่องประดับชนิดนี้นะคะ ก็คือมันไม่ใช่ชื่อของดอกไม้นะคะ แต่มันคือชื่อของแมลงชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่าเพลี้ยหอย แต่ตัวเมนเครื่องประดับที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะ มันจะเป็นตัวของดอก Tuberose นะคะ ที่ยังไม่โตเต็มวัยหรือไม่ก็น่าจะเริ่มเหี่ยวเฉาแล้วมากกว่าค่ะ จากการที่โดนตัวเพลี้ยหอยเกาะก็เป็นไปได้นะคะ เราจะขออนุญาตนะคะ ไม่เอาตัวรูปของเพลี้ยหอยจริงๆมาขึ้นให้ดูอะค่ะ เผื่อสำหรับคนที่เขาเป็นโรคโฟเบียแมลงค่ะ ส่วนใครที่กำลังสงสัยว่าตัวเพลี้ยหอยหน้าตามันเป็นยังไงก็สามารถลองไปพิมพ์หาเอาดูได้นะคะ ไม่ก็ลองเพ่งเล็งดูตรงเครื่องประดับดีๆค่ะ ไอจุดสีขาวๆเล็กๆนั่นน่ะ มันคือตัวเพลี้ยหอยนะคะ มาต่อ เพลี้ยหอยนะคะ มันเป็นแมลงขนาดเล็กที่มีปากไว้สำหรับการดูดสารอาหารจากพืชที่มันไปเกาะนะคะ มันมีหลากหลายชนิดเลยค่ะ แต่หลักๆแล้วพวกมันก็จะอยู่แล้วก็เกาะตามพืชนะคะ เป็นจำนวนมากนะคะ มีเกาะหรือไม่ก็ขนนะคะ ในการที่จะใช้ช่วยป้องกันตัวเองจากยาฆ่าแมลง ถ้าไม่รีบกำจัดมันออกไปหรือทำการควบคุมปริมาณนั้นนะคะ ให้มันน้อยเข้าไว้นะ โดยการใช้สารเคมีที่มีประสิทธิภาพอะตัวเพลี้ยหอยเหล่านี้นะคะ มันก็อาจจะสร้างความเสียหายหรือไม่ก็ทำลายพืชนะคะ ที่พวกมันเกาะอยู่กันแน่นอนค่ะ บางทีนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นการบอกใบ้ก็ได้ค่ะ เกี่ยวกับอีเวนต์นี้ว่าตัวของแจ็ค the Ripper นะคะ เขามีโอกาสที่จะเป็นตัวร้ายหรือไม่ก็ผู้ส่วนรู้ร่วมคิดในอีเวนต์นี้ก็ได้ค่ะ เราไม่ได้ spoil นะคะ แต่เราคาดเดาว่าแจ็คเขาแค่มีโอกาสจะเป็นตัวร้ายเฉยๆค่ะ อย่าคิดมากนะคะ เอ แต่ในครบรอบ สาม ปีก็เป็นผู้ช่วยฆ่าคนของตัวซัคคิวบัสกับ ซี โอ เอ สอง ก็เป็นตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่โดนหลอกล่อจากสมบัตินีนา อืม ช่างมันเถอะค่ะ เราอย่าไปคิดอะไรให้มันมากความดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการอธิบาย skin ทองของแจ็คที่ใช้สำหรับการขายไปจบแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูใน skin ของลูกแก้วกันดีกว่าเนาะ เริ่มจาก skin ทองของ Coordinator ก่อนเลยแล้วก็แล้วกันค่ะ มาธา เบลแฮมฟริก Coordinator Survey ต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าในชื่อภาษาอังกฤษอะค่ะที่มันชื่อว่า Sway เนี่ยถ้าเราแปลมาเป็นภาษาไทยนะคะ มันจะแปลว่าแกว่งไปแกว่งมานะคะใช่ค่ะมันแปลอย่างนั้นจริงๆเราก็เลยต้องลองไปหาข้อมูลนะคะจากชื่อในภาคภาษาจีนเอา มันก็จะแปลมาว่าเป็นคารามัสนะคะหรือถ้าแปลภาษาไทยก็คือว่านน้ำค่ะ แล้วก็เท่าที่เราลองไปหามานะคะก็คือไอ Sway ค่ะมันก็ดันเป็นหนึ่งในชื่อของดอกว่านน้ำด้วยเหมือนกันนะคะ ก็สรุปง่ายๆนะคะว่าดอกไม้ของ coordinator ค่ะมันก็คือดอกว่านน้ำอะ โดยลักษณะของดอกว่านน้ำนะคะเท่าที่เราหามาได้ค่ะก็จะเป็นประมาณตามภาพนี้แหละค่ะใช่ค่ะตอนแรกเราที่หาภาพมาได้ก็งงๆหน่อยนะเพราะมันดูไม่ค่อยตรงกับดอกไม้ที่อยู่บนตัวของ coordinator สักเท่าไหร่ค่ะ เอาง่ายๆก็อิงตามดอกไม้ที่อยู่บนตัวของมาธาเอาละกันนะคะกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าดอกว่านน้ำอะค่ะชื่อสามัญของมันก็คือคารามานะคะแต่ถ้าให้เราเรียกกันแบบง่ายกว่านี้ค่ะก็คือ Sweet Flag หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็ธงหวานนี่แหละค่ะ ในดอกไม้นี้นะคะเท่าที่เราไปหาข้อมูลมาได้ค่ะ ในภาษาดอกไม้ของมันก็จะหมายถึงความแข็งแกร่งนะคะ ส่วนในความหมายของชื่อ Sweet Flag เนี่ยค่ะมันก็จะหมายถึงกลิ่นอันหอมหวานนะคะ และลักษณะของมันนะคะก็จะคล้ายคลึงกันกับตัวดอกไอริสด้วยค่ะ แต่เราก็ได้ข่าวมาด้วยนะคะว่าวอลต์ วิชแมนนะคะ นักกวีชาวอเมริกันเนี่ยเขาใช้พืชชนิดนี้ในการแสดงถึงความรักแบบร่วมเพศด้วยค่ะ ในส่วนที่เราหาความหมายของว่านน้ำได้ทั้งหมดโดยรวมก็จะได้มาแค่นี้นะคะ โดยรวมนะคะดอกว่านน้ำอะค่ะมันก็เป็นสมุนไพรที่มีพลังร้อนอะชนิดหนึ่งมีสรรพคุณมากมายอย่างเช่นในการทำตัวยาหอมยาแก้เจ็บคอแล้วก็แก้โรคลมเป็นต้นนะคะ รวมไปถึงมันจะมีกลิ่นหอมด้วยแต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะในเรื่องของปริมาณนะคะถ้าใช้ในเกินขนาดหรือไม่ก็ใช้ผิดอะมันก็จะกลายมาเป็นพิษแทนได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่แน่ใจค่ะว่าสรุปแล้วดอกว่านน้ำอะค่ะ มันจะแปลไปเป็นดอกไอริสได้ด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าเราก็ค่อนข้างจะงงอยู่อะกับลักษณะของมัน คือมันคล้ายกันจริงๆนะคะ แหมไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นเราก็ขออธิบายเพิ่มหน่อยละกันค่ะดอกไอริสน่ะมันเป็นดอกไม้ที่ถูกเปรียบเสมือนกับเป็นดอกไม้ที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็ความคงทนสง่างาม ซึ่งมันก็น่าจะตรงกันกับบุคลิกของ coordinator มากกว่าค่ะ ถ้าถามว่าภาษาดอกไม้ของดอกไอริสนะคะมันคืออะไรมันก็จะแปลว่าฉันมีอะไรจะบอกเธอ นอกจากนี้ดอกไอริสก็ยังสื่อถึงความหมายของความกล้าหาญความศรัทธาความคาดหวังความกตัญญูความราบรื่นและมิตรภาพถ้าเป็นดอกไอริสสีม่วงนี่ก็จะสื่อถึงการชมเชยสรรเสริญหรือไม่ก็ความฉลาดด้วยค่ะจนมันทำให้เรายังนั่งคิดอยู่เนี่ยแหละว่าสรุปแล้วดอกไม้ที่ coordinator ใช้นี่มันคือดอกไอริสใช่ไหมเพราะมันแลดูก็น่าจะตรงมากกว่านะแต่ก็ช่างมันเถอะมันคือดอกว่านน้ำนั่นแหละ เอาล่ะ เราอธิบายเรื่อง skin ทองไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาอธิบายเกี่ยวกับ skin ม่วงของแต่ละ skin กันดีกว่า งั้นเราก็มาเริ่มที่เมลลี่กันเลยก็แล้วกันนะคะ เมลลี่ฟิเนียส Entomologist Datura Datura นั้นถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ จะชื่อว่าดอกลำโพงค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็จะมีชื่อว่าเป็นดอกมะเขือบ้า มันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็จะเน้นบานในช่วงพลบค่ำเพื่อหลอกล่อผีเสื้อค่ะ ให้มาผสมเกสร ดอกลำโพงนั้นจะมีอยู่หลักๆด้วยกันสองสีนะคะ ได้แก่สีม่วงแล้วก็สีขาวค่ะ ถ้าเป็นสีม่วงผสมสีขาวอะค่ะ จะเรียกว่าดอกลำโพงกาสลัก ดอกลำโพงนั้นมีทั้งหมดมากกว่า ยี่สิบ ชนิด ส่วนชื่อดอกแตนนางฟ้าค่ะ กับดอกลำโพงนั้นจริงๆแล้วมันเป็นคนละชนิดกันนะคะ ตรงที่ว่าดอกลำโพงอะค่ะ เขาเป็นพุ่มไม้ขนาดเล็ก แล้วก็ดอกอะมันจะตั้งขึ้นจากพุ่ม ส่วนตัวดอกแตนนางฟ้าค่ะ มันจะเป็นต้นไม้ขนาดเล็กจนถึงกลาง แล้วก็ดอกไม้ของมันนะคะ ก็จะห้อยลงมาเหมือนแบบพวกแตนนางฟ้าของจริงอะ แต่รวมๆแล้วนะคะ ก็คือทั้งสองชนิดนี้มันก็เป็นตระกูลเดียวกันนะคะ แค่คนละชนิดกันเฉยๆนะ ดอกลำโพงที่อยู่บนตัวของเมลลี่นะคะ สภาพของมันค่อนข้างที่จะจัดว่าเหี่ยวเฉาใกล้ตายแล้วอะค่ะ แต่ถ้าถามเราว่าสีของดอกลำโพงก่อนหน้านี้ของเมลลี่อะมีโอกาสที่จะเป็นสีอะไรบ้างระหว่างสีม่วงกับสีขาวอะค่ะ ส่วนตัวเราคิดเล่นๆนะคะ ว่ามันอาจจะเป็นสีม่วงก็ได้ค่ะ ถ้าดูจาก concept art อันก่อนหน้านี้นะ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดอกลำโพงนะคะ ก็คือดอกลำโพงมันเป็นดอกไม้ประเภทสวยซ่อนพิษนะคะ เพราะว่ามันจะมีสารที่ทำให้เกิดอาการประสาทหลอนหรือไม่ก็ทำให้คลั่งได้ แต่ในทางกลับกันนะคะ มันก็ใช้เป็นในทางการแพทย์ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ภาษาดอกไม้ของดอกลำโพงนั้นก็คือเกียรติยศ ความคิดถึงของผู้ที่จากไป การแยกจาก การเสียชีวิต และก็ความเชื่อทางจิตวิญญาณ นอกจากนี้ก็อย่าลืมนะคะว่าดอกลำโพงของเมลลี่นะคะ มีลักษณะที่ค่อนข้างจะจัดว่าเหี่ยวเฉาจนใกล้จะตายแล้วอ่ะ มันก็ยังแสดงได้ถึงความหดหู่ ความรักที่แตกสลาย ความล้มเหลวและความโศกเศร้าไปอีกด้วยนะคะ ถ้าเรามาอิงจากตัวของเมลลี่ณตอนนี้ เราคิดว่าเธอก็น่าจะได้ทำการแยกจากสามีของเธอแบบโดยสมบูรณ์จริงๆอะ ถ้าอิงจากตามเนื้อเรื่องนางที่ว่าสามีนางไม่ยอมกลับบ้าน และนางก็นึกว่าตัวเองไม่สวยแล้ว สามีก็เลยไม่รักกันนะ ทั้งหมดนี้มันก็อาจจะทำให้ตัวของเมลลี่อะค่ะ รู้สึกโศกเศร้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นมากก็ได้ค่ะ เพราะว่าสามีเธอก็ไม่ยอมมาอธิบายอะไรให้เธอรู้นะ ถ้าเขามีการอธิบายให้สักนิดเธอก็อาจจะยังมีความหวังให้อยู่เล็กน้อยก็ได้ค่ะ อย่างน้อยๆแบบเองบอกมาก็ได้ว่ามีงานอะไรที่ต้องจัดการแบบเร่งด่วนแล้วไม่สามารถกลับบ้านไปได้สักระยะ ทำให้อย่างน้อยเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โดนทิ้งอะนะ ไม่ใช่อยู่ๆเธอก็หายไปอย่างนี้ เธอต้องเข้าใจด้วยสิว่าผู้หญิงเขาก็ไม่รู้เรื่องเอา เขาก็ต้องคิดสิว่าตัวเองเป็นคนผิด โอ้ย เอาละบ่นไปก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาต่อกันที่คนถัดไปกันเลยก็แล้วกันนะคะ ส่วนเมลี่ ในเมื่อผัวเธอทิ้งไปแล้ว เธอก็ไปหาคนใหม่ซะ โอเค โอเค ไป ต่อกันเลยค่ะ Great Nine Rosemary Rosemary ชื่อนี้ก็จะทับศัพท์ตายตัวไปเลยนะคะ ก็คือ Rosemary ค่ะ มันเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เขาจะเน้นใช้สำหรับการบำรุงสมอง มีกลิ่นหอมฉุนเป็นพิเศษ จนทำให้คนนะคะเขาจดจำได้ ซึ่ง Rosemary เนี้ยค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันหลากหลายสีสันนะคะ เช่นสีขาว สีชมพู หรือไม่ก็สีฟ้าค่ะ แต่ในส่วนของตัวเกรซนะคะ Rosemary ที่ประดับอยู่บนตัวของนางค่ะ ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เนื่องจากที่ว่ามันมีกลิ่นหอมจนทำให้คนอื่นเขาอะค่ะจำได้โดยง่าย Rosemary นั้นถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความทรงจำอะค่ะเป็นหลักเลย โดยภาษาดอกไม้ของ Rosemary นั้นนะคะ มันก็คือ ความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือน ความรักที่เป็นนิรันดร์ทำให้ฉันมีชีวิตชีวา แต่มันก็มีถึงขั้นที่ว่ามันมีความเชื่อหนึ่งอะค่ะ ที่ถ้าเราเอา Rosemary ค่ะมาทัดหูแล้ว มันจะทำให้นักเรียนนะคะสามารถจำตำราเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้น แม่พอพูดอย่างนี้แล้วสงสัยเราต้องทำบ้างแล้วล่ะค่ะ อ๋อใช่ นอกจากนี้ Rosemary มันก็ยังหมายถึงความมุ่งมั่น สติปัญญา ความเที่ยงตรง ความมั่นคง รวมไปถึงเรื่องของการเกิดใหม่อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ Rosemary ก็ยังสามารถนำไปทำใช้สำหรับพวกเป็นอาหารได้ค่ะ พวกเครื่องสำอางหรือไม่ก็น้ำมันหอมอีกด้วยนะคะ แต่ที่เราเห็นแบบเด่นชัดที่สุดเลยก็คือการเอาไปทำอาหารนี่แหละค่ะจำพวกเนื้ออบ เนื้อแกะ เนื้อหมู เนื้อไก่ ใส่ Rosemary เข้าไปนี่คืออร่อยหมดค่ะ แต่เราไม่ได้หมายถึงว่าให้ใส่ตัวของเกรซลงไปในฐานะทำอาหารนะคะ เราหมายถึงให้ใส่ Rosemary ลงไปในอาหารค่ะ แต่ Rosemary มันก็เป็นชื่อ skin ของนางนี่หว่า เอาเป็นว่าทุกคนใส่ Rosemary ลงไปในฐานะของพืชนะคะ ไม่ใช่ฐานะตัวของเกรซโอเค แต่เรา Survivor ก็อย่าไปทำร้ายนางมากเลยกันนะคะ เดี๋ยวจู่ๆนางเกิดมาเป็น Rosemary ใส่ลงไปในอาหารของแทนนี่เราจะไม่มี hunter ให้เล่นกันค่ะ <laughs> เอาล่ะ เท่านี้ก็น่าจะครบ skin ม่วงทั้งหมดแล้วนะคะ ที่เราได้ทำการอธิบายไปค่ะ ต่อมางั้นเราก็มาทำการอธิบาย skin ของฝั่ง Survivor แล้วก็ Hunter ที่เป็น skin B กันดีกว่าแล้วกันนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่ง Hunter ก่อนก็คือคีแกนค่ะ คีแกน เครก Kamchatka เท่าที่เราได้ลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ skin ของคีแกนมานะคะ เราก็จะได้มาด้วยกันทั้งหมด สอง ข้อมูลค่ะ อย่างแรกเลยก็คือดินแดน Kamchatka มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ขออนุญาตบอกเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะจัดว่าไม่เกี่ยวกับเนื้อหานะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราหามาได้ค่ะก็คือ Kamchatka lily หรือ Fritillaria camschatcensis หรือ Michelle Bell หรือเอาอีกชื่อหนึ่งที่เราน่าจะเรียกกันง่ายกว่านี้ก็คือ chocolate lily ค่ะ ซึ่งใครหิวตอนนี้นะ เชิญทุกคนกรุณาหยุดคลิปแล้วก็ไปหาของกินกันก่อนได้เลยค่ะ เอ๊ะ แต่เราก็ควรจะบอกให้คุณผู้ชมไปหาของกินตั้งแต่ตัว skin ของแจ็คเลยก็ได้นี่นา เนาะ แต่ช่างมันเถอะ ตอนนี้เราก็ให้ทุกคนได้มีโอกาสในการไปหาของกินก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะ พร้อมยัง พร้อมยังคะ สาม สอง หนึ่ง โอเค งั้นเรามาต่อ ช็อกโกแลตลิลลี่ สาเหตุที่มันถูกเรียกว่าอย่างนั้นนะคะ ก็เพราะว่าสีของมันที่มีความคล้ายคลึงกันกับช็อกโกแลต แต่ในบางครั้งนะคะ มันก็จะมีสีที่ออกจะม่วงๆแกมเขียว หรือไม่ก็สีเขียวอมเหลืองอะค่ะ เท่าที่เราไปค้นรูปมานะคะ ก็ไม่ค่อยเจอข้อมูลเกี่ยวกับมันสักเท่าไหร่นะ รู้แค่ว่ามันมีพิษนะคะ ถ้ากินมากเกินไปก็อาจจะทำให้ป่วยได้ แล้วก็มันจะมีกลิ่นเหม็นนะคะ ต่างจากดอกลิลลี่ทั่วไปที่จะมีกลิ่นหอมนะ แต่คนส่วนใหญ่แล้วที่เขาชอบดอกลิลลี่ช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องกลิ่นของมันนะคะ เขาจะสนใจเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาของมันนะคะ ที่ค่อนข้างจะจัดว่าสวยได้เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นดอกไม้ที่เติบโตเฉพาะพื้นที่นะคะ มันก็เลยทำให้เราอะค่ะ หาข้อมูลมาได้แค่นี้แหละ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราก็ได้ภาษาดอกไม้ของลิลลี่สีดำนี้มาด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งภาษาดอกไม้ของช็อกโกแลตลิลลี่นี้นะคะ หรือเอาง่ายๆก็เป็นลิลลี่สีดำเนี่ยแหละ มันจะแปลว่าความรักและก็คำสาปค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ ถ้าให้เราแปลเป็นในเกี่ยวกับตัวของคีแกนนะคะ ก็สิ่งที่นางเคยทำกับพี่ชายของเธอมันอาจจะเกี่ยวโยงกันก็ได้ค่ะ ที่เธอทำเป็นคนที่คอยดูแลพี่ชายของตัวเองตอนที่เขาพิพากษา แล้วก็ดูแลรักษาเขานะ และในทางกลับกันเธอก็เป็นคำสาปของเขาอะค่ะ ที่ทำให้ตัวของพี่ชายเธอกลายมาเป็นอย่างนี้ แล้วไหนจะเรื่องที่เธออะค่ะ มีหลานชายไปเป็นเอมิลอีกด้วยนะคะ มันก็เลยตรงคอนเซปต์กับเธออยู่อะค่ะ ที่เธอทั้งเป็นคนที่ถูกรักแล้วก็เป็นคำสาปในคราวเดียวกันนะคะ ของคนที่เขารักเธอนะ หรืออาจจะไม่รักก็ได้นะ แต่เราว่าพักเรื่องของคีแกนไว้เพียงเท่านี้จะดีกว่าแล้วกันนะคะ เรามาต่อกันที่คนถัดไปเลยดีกว่าค่ะ Ruth Laputura Madeyes ซูซู ที่เราบอกว่าหาของคีแกนน่าจะยากแล้ว หาของลุงบูธนี่น่าจะยากยิ่งกว่าอีกค่ะ ตอนแรกที่เราค้นหามานี่นะคะ ก็คือเจอเป็นชื่อวงดนตรี ไม่ก็ชื่อร้านขายของ ไม่ก็ชื่ออินสตาแกรมของใครสักคนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับดอกไม้หรือก็เกี่ยวข้องกับดอกไม้ค่ะ แต่ด้วยความพยายามของเราทั้งหมดนะคะ ในท้ายที่สุดเราก็น่าจะหาเจอแล้วละมั้ง ซึ่งเราก็คาดว่าดอกไม้ที่ลูบูค่ะได้ถือครองก็คือดอก Paeonia latifolia อ่านผิดนี่ขออภัยด้วยค่ะ คือไม่แน่ใจว่าจะอ่านว่าไงจริงๆ หรือเรียกเป็นง่ายๆก็ซุมซู หรือ Peony ซูซู ใช่ค่ะ มันคือดอกบัวตันนะคะ มีอีกชื่อหนึ่งก็คือแป๊ะเจียงนี่แหละ หรือไม่ก็ไปเสา แต่ถ้าคุณผู้ชมมองว่าที่ประดับอยู่บนตัวของลูบูนะคะ มันคือดอกกุหลาบ แล้วก็ค่อนข้างจะจัดว่าไม่แปลกใจเท่าไหร่นะคะ เนื่องด้วยจากว่าลักษณะของมันนะคะ ก็คล้ายกันจริงๆ มาเข้าเรื่อง ซูซูค่ะ มันเป็นดอกไม้สกุลบัวตันที่มีสีชมพูอ่อนจนถึงขาว เกสรสีเหลืองสดที่เด่นชัด กลีบทรงบานเหมือนถ้วย มักมีกลิ่นหอม และก็ได้ฉายาว่าเป็นราชาแห่งดอกไม้ค่ะ คือดอกบัวตันมันก็ได้ฉายาว่าเป็นราชาแห่งดอกไม้นะ รวมๆแล้วสำหรับดอกซุนซุนนะคะ มันก็น่าจะเป็นพวกดอกไม้ประเภทมงคลนะคะ นอกจากนี้ดอกไม้ชนิดนี้ก็มักถูกใช้ไปเป็นยาสมุนไพรจีนได้อีกด้วยนะคะ ภาษาดอกไม้ของดอกซุนซุนนะคะก็คือเกียรติยศ ความมั่งคั่ง โชคดี แล้วก็ชีวิตรักที่แสนจะโรแมนติกแล้วก็สมบูรณ์แบบค่ะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือการตกหลุมรักตั้งแต่ที่ยังไม่ได้พบเจอกันด้วย แต่ถ้าเราจะเอาความหมายที่เป็นแบบอัปมงคลนะคะ คืออันนี้ทุกคนต้องเข้าใจกันก่อนนะคะว่าทุกดอกไม้ค่ะมันก็จะมีความหมายที่เป็นอัปมงคล แล้วก็ความหมายที่เป็นมงคลอยู่ด้วยกันทั้งสองอย่างค่ะ โอเคนะ มาต่อ ก็คือภาษาดอกไม้ของดอกซูซูค่ะ ถ้าเป็นแบบอัปมงคลอ่ะ มันก็จะหมายถึงความเขินอาย ความอัปยศ ความโกรธ แล้วก็ความขุ่นเคืองค่ะ ส่วนของดอกไม้ที่เป็นสีขาวที่อยู่บนหน้าของดูบูนี่นะคะ คือเราก็ได้ทำการลองไปหาข้อมูลดูแล้วนะคะ แต่เนื่องจากที่ว่าเราไม่รู้ว่ามันชื่อดอกไม้อะไรกันแน่ ก็เลยคนบอกได้แค่ว่าความหมายของดอกไม้สีขาวเนี่ยค่ะ มันจะแปลถึงความบริสุทธิ์ สำหรับใครที่เป็นกูรูเรื่องดอกไม้แล้วก็รู้ว่าค่ะว่าดอกไม้ที่อยู่บนหน้าของลุงบูนี่มันคือดอกอะไรก็สามารถเม้นบอกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ภาษาดอกไม้ให้ค่ะ ไม่ต้องห่วง ถ้าเราอิงดอกไม้จากตัวลุงบูนะคะ มันก็อาจจะหมายถึงเกียรติยศที่บริสุทธิ์ หรือไม่ก็อาจจะแบบแปลเป็นด้านลบนะคะ ก็น่าจะเป็นความรู้สึกด้านลบที่บริสุทธิ์ก็ได้อะค่ะ เราแค่ไม่รู้เฉยๆนะว่าควรจะแปลเป็นอันไหนดี แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเอาความรู้สึกด้านลบอันไหนเนี่ยมาใส่ดี ก็เมารวมไปก่อนแล้วกัน เอาล่ะ ตอนนี้ของฝั่ง Survival นะคะ ที่เป็น skin เนี่ยก็น่าจะหมดลงแล้วนะคะ ต่อไปงั้นเราก็มาทำการอธิบาย skin ของฝั่ง Survival กันดีกว่า เรียงๆกันเลยค่ะ คนแรกช่างแต่งศพ Aesop Cow embalmer Vernier เวอร์เนียหรืออีกชื่อหนึ่งที่เราคิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันมากกว่านะคะ ก็คือเวอร์บิน่าค่ะ เวอร์บิน่านั้นเป็นดอกไม้เล็กๆที่ออกดอกเป็นช่อค่ะ ตรงปลายกิ่ง มีหลากหลายสีสัน เช่น สีม่วง สีแดง แล้วก็สีขาว นอกจากนี้นะคะ ตัวของเวอร์บิน่าค่ะ ก็ยังเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณยอดเยี่ยมด้วยนะคะ ถึงขั้นที่ว่าชาวอียิปต์อะค่ะ ได้ทำการยกย่องให้ตัวของเวอร์บีน่านั้นอะเป็นพืชสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะ เนื่องจากว่ามันมีกลิ่นหอมที่อ่อนๆนะคะ ช่วยทำให้เกิดความรู้สึกที่ผ่อนคลาย แล้วก็สามารถรักษาโรคทางเดินหายใจบางชนิดได้ด้วยอีกนะคะ ในส่วนของภาษาดอกไม้นะคะ ภาษาดอกไม้ของดอกเวอร์บีน่าค่ะ ก็คือความสุขของทุกคนในครอบครัว ความเข้มแข็ง รวมไปถึงมันจะแปลได้อีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะว่าโปรดภาวนาให้ฉันด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ความหมายของดอกเวอร์บีน่าค่ะ ก็จะเกี่ยวข้องกันกับพวกครอบครัวเป็นหลักนะคะ ถ้าแยกสีกันหน่อยๆนะคะ สีขาวหรือไม่ก็แบบทั่วไปอะค่ะ มันก็จะหมายถึงการอธิษฐาน ได้ทั้งเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อผู้อื่นค่ะ ความรู้สึกที่มีมนต์เสน่ห์ แล้วก็เป็นสีชมพู มันจะหมายถึงสหภาพครอบครัว สีม่วงนั่นจะแปลถึงเพื่อเธอในทางที่มันดูแบบเศร้าๆเสียใจหน่อยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะแปลได้ถึงความโศกเศร้าเสียใจด้วยค่ะ ส่วนสีแดงนั้นก็จะหมายถึงความอ่อนไหว ความอ่อนโยน แล้วก็อารมณ์ร้อน เท่าที่เราสังเกตอยู่บนชุดของตัวเอซอฟนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นสีที่ออกชมพูกับม่วงเป็นหลักอะค่ะ แล้วก็มีสีเหลืองด้วย นั่นก็อาจจะแปลได้นะคะว่าเอซอฟอะค่ะเขาอาจจะอยากทำทุกอย่างค่ะ เพื่อคนที่เขามองว่าเป็นครอบครัวก็ได้ค่ะ ถ้าอิงจากเนื้อเรื่องหลักที่นางทำทุกอย่างเพื่อตามหาวิกเตอร์นะ แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ สีม่วงนั้นหมายถึงความโศกเศร้าแล้วก็เพื่อเธอ ส่วนสีชมพูนั้นก็หมายถึงความอ่อนไหว นั่นก็แปลได้ว่าเอซอฟค่อนข้างจะจัดว่าอ่อนไหวมากเลยค่ะ ที่มันมีเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับวิกเตอร์ มันเลยก็ทำให้นางคลั่งไปเลย ส่วนสีม่วงที่มันบอกว่าเพื่อเธอนี่ เราคิดว่ามันน่าจะแปลว่าเอซอฟกำลังทำทุกอย่างค่ะ เพื่อวิกเตอร์ คิดว่าอย่างนั้นนะนะ ถ้าอย่างนั้นเราข้ามๆมันไปแล้วก็มาต่อกันที่คนถัดไปกันดีกว่าแล้วกันนะคะ กันจิกุปะ batter Campsis Campsis นั้นถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะมีชื่อว่าดอกรุ่นอรุณค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็จะชื่อว่าดอกมัทุรดานะคะ ดอกรุ่นอรุณนั้นเป็นดอกไม้ที่ปลูกได้อย่างง่ายดายแล้วก็จะตายยากมากเลยค่ะ อีกทั้งมันก็ยังสามารถที่จะออกดอกได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย ดอกรุ่นอรุณนั้นจะมีเพียงแค่สีเดียวนะคะ ก็คือสีส้มอมแดงค่ะ หรือบางคนเขาก็อาจจะมองไปเป็นสีชมพูก็ได้นะคะ ถ้าเราอิงตามจากชุดของกาจิค่ะ ส่วนใหญ่แล้วดอกรุ่นอรุณกับบ้านเราเนี่ยค่ะ ก็จะนิยมปลูกกันอยู่นะคะ เพื่อให้ตัวบ้านนะคะมันมีชีวิตชีวามากขึ้น อีกทั้งมันก็ยังจะช่วยฟอกอากาศแล้วก็ลดอุณหภูมิรอบๆบริเวณแถวนั้นให้อีกด้วยนะคะ ง่ายๆคือมันเป็นพืชที่ให้ร่มเงาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้ชาวจีนเขาก็ยังใช้มันทำเป็นยาสมุนไพรสำหรับการขับเสมหะได้อีกด้วยนะคะ ส่วนภาษาดอกไม้ของดอกรุ่นอรุณนั้นนะคะ ก็จะคือการรอคอยแล้วก็ความคิดถึงชั่วนิรันดร์ค่ะ ในที่นี้เราคิดว่ามันมีความเป็นไปได้นะคะ ที่อาจจะสื่อถึงว่ากันจิกำลังจะรอหรือไม่ก็คิดถึงบ้านนะคะ แบบรอรอวันที่ตัวเองจะสามารถกลับบ้านได้อีกครั้ง หรือไม่ก็แค่คิดถึงบ้านตัวเองเฉยๆค่ะ แต่กับในเรื่องนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนค่ะ ของครบรอบสี่ปี แต่ก็นะคะ มันไม่ใช่จุดที่เราควรจะสนใจณตอนนี้เนาะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันที่คนถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ โจเซ่ บาเดน First Officer Farfara Farfara นั้นมีชื่อเต็มก็คือ ทุยซีล่า ฟาฟาร่า หรือถ้าเราเรียกกันเป็นแบบที่น่าจะรู้กันทั่วไปแล้วก็น่าจะเรียกว่าโครฟุสนะคะ อ่านผิดขออภัยค่ะ มันเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับพวกดอกเดซี่ค่ะ มันเป็นไม้ยืนต้นที่มีแค่ดอกสีเหลืองเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะนิยมเอาไปเป็นทำยาพวกแผนโบราณสมุนไพรต่างๆค่ะในสมัยก่อน โดยเขาจะเน้นรักษาความผิดปกติของระบบทางเดินหายใจ ผิวหนัง หรือไม่ก็พวกการติดเชื้อต่างๆอะค่ะ มันสามารถเอาไปทำใส่น้ำชาค่ะ เพื่อดื่มเพื่อสุขภาพก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังเหมือนเดิมอะค่ะ ที่ว่าอาจจะใช้ผิดหรือไม่ก็ถ้าใช้มากเกินไปอะมันก็จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตับได้นะคะ ชื่อของตุยซิลาโกนะคะ มันจะมาจากภาษาลาตินค่ะ ตุยซินี่ก็จะหมายถึงอาการไอ แล้วก็ลาโกอ่ะ มันจะหมายถึงหล่อหรือไม่ก็การกระทำนะคะ พอเอามารวมกันแล้วมันก็จะแปลว่าไอ้หล่อค่ะ ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นนะ จริงๆแล้วมันหมายถึงตัวกำจัดอาการไออะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ด้วยลักษณะของมันก็อาจจะทำให้คนนะคะ เขาเข้าใจผิดได้นะคะ ว่ามันคือดอกแดนเดลออนนะคะ ถ้าเรามองแค่ผ่านๆอะนะ สำหรับภาษาดอกไม้ของดอกดุยซิลาโกฟาราร่านั้นนะคะ เท่าที่เราไปหามามันก็น่าจะแปลว่าความยุติธรรมนะคะ หรือไม่ก็คุณควรจะมีความยุติธรรมอะนะ ถ้าเราอ้างอิงจากตัวของบาเดนนะคะ มันก็คงจะหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อของเขาค่ะ ที่หายไปแล้วก็โดนใส่ร้ายเนี่ยแหละ เขาก็เลยอยากจะทวงความยุติธรรมคืนให้กับตัวเอง ก็น่าจะแค่นั้นแหละค่ะ เอาล่ะ งั้นเราก็มาถึงกันที่คนสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งก็คือนักมายากลค่ะ สเวสเรรอย magician มาร์คดาเรีย ดอกดาเรียนั้นถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็จะมีชื่อว่าดอกรักเล่ค่ะ มันเป็นดอกไม้ที่มีรูปทรงแล้วก็สีสันที่สวยงาม ก้านดอกแข็งแรง นิยมปลูกเป็นไม้ดอก มีหลายเฉดสี อย่างเช่น สีชมพู สีน้ำเงิน สีขาว สีแดง สีส้ม สีม่วง แล้วก็สีเหลืองค่ะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ละมุน แต่เราก็ได้ข่าวนะคะว่าไทยเราอะไม่ค่อยนิยมปลูกกัน เพราะว่าชื่อมันไม่ค่อยเป็นมงคลนี่แหละ มันก็เหมือนกับดอกซ่อนกลิ่นนะนะ สามารถนำดอกรักเล่มาต้มเป็นยากินได้นะคะ แต่ก็แค่บางสายพันธุ์นะคะ เนื่องจากว่าบางสายพันธุ์มันมีพิษ เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมหยิบมาทานกันเท่าไหร่ มาร์คดาเรียนั้นถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วมันจะมีชื่อว่าดอกรักเล่สีม่วงค่ะ หรือไม่ก็ดอกดาเลียสีม่วงก็ได้นะ ภาษาดอกไม้ของดอกดาเลียนั้นก็คือความสง่างาม รสนิยมดี ตลอดกาล การปรับตัว ความแปลกใหม่ ความไม่แน่นอน ความแข็งแกร่ง ความคิดสร้างสรรค์ แต่ในบางครั้งมันก็จะแปลได้ถึงการทรยศ การหักหลัง และก็ความไม่จริงใจด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ดูเนื้อเรื่องของตัวนางนะคะ ก็แนะนำให้ลองไปดูได้นะคะ เราจะรู้ว่าอีดอกไม้เนี่ยมันก็ตรงกับที่นางได้รับมาพอดีเป๊ะๆเลยอะค่ะ และนี่ก็น่าจะเป็นข้อมูลภาษาดอกไม้ทั้งหมดที่เราไปตามหาจากชื่อสกินในครบรอบสี่ปีที่เราไปหามาทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าข้อมูลตรงไหนที่เราอ่านผิดพลาดหรือไม่ก็ทำอะไรผิดไปค่ะ ก็ต้องขออภัยณคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับดอกไม้กันไปไม่มากก็น้อยนะคะ แหมก็เอานะคะ ตามเลยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาและรับ pre-order ชุดคอสเพลย์ตุ๊กตา figure หรือแม้แต่เครื่องประดับที่มันไม่อยู่ในไทยนะคะ ร้าน BaiMao Shop ก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเลยค่ะ ไม่ต้องห่วง ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันจนจบอะค่ะ คลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.